จากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ในปัจจุบัน ส่งผลให้การเปลี่ยนอวัยวะเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากอีกต่อไป และการเปลี่ยนอวัยวะที่พบมากที่สุดคงหนีไม่พ้นการเปลี่ยนดวงตาสำหรับการเปลี่ยนดวงตาหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเปลี่ยนดวงตาทั้งดวง แต่ความจริงแล้วเป็นการเปลี่ยนเพียงกระจกตาเท่านั้น หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ตาดำ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนกระจกตาก่อนอื่นเราจะมาต้องมารู้จักก่อนว่าอันนี้คือตาของเราอะนะคะ กระจกตาก็คือบริเวณจริงๆที่เราเรียกว่าตาดำจริงๆมันมีลักษณะใสนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโรคอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้กระจกตาเนี่ยขุ่นลงนะคะ หรือมีความเสื่อมมีการบวมหรือว่ามีการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่หลักๆที่ทำไมเราจะต้องเปลี่ยนกระจกตา วิธีเปลี่ยนกระจกตาเราจะเปลี่ยนเฉพาะตาดำนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนกันทั้งลูกตา การเปลี่ยนกระจกตาเองเนี่ยวิธีการทำผ่าตัดนะคะ ก็คือว่าเราจะใช้เครื่องมือพิเศษเป็นคล้ายๆเป็นมีดที่เป็นกลมๆอะค่ะ ตัดบริเวณส่วนกลางของกระจกตาที่มีปัญหาออกไป แล้วก็นำกระจกตาที่ได้จากการบริจาค หลังเปลี่ยนกระจกตาไปเนี่ยคนไข้ก็จะกลับมามองเห็นชัดอีกครั้งหนึ่ง การเปลี่ยนกระจกตาจะได้ผลดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับโรคต้นกำเนิดของคนไข้ด้วย อย่างถ้าคนไข้ที่เป็นโรคกระจกตาเสื่อม อย่างเช่นมีความโค้งกระจกตาผิดปกติ กระจกตาปูดผิดรูป หรือว่าการที่เป็นแผลเป็นซึ่งไม่ได้มีการอักเสบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็การเปลี่ยนกระจกตาก็จะได้ผลค่อนข้างดี โดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาก็คือใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยปกติก็จะฉีดยาชาทำนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น ถ้าคนไข้มีปัญหาเฉพาะกระจกตาด้านหน้า เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะด้านหน้า หรือว่าถ้ามีปัญหาเฉพาะกระจกตาด้านหลัง เราก็อาจจะเปลี่ยนเฉพาะด้านหลังนะคะ ซึ่งวิธีการผ่าตัดใหม่ๆพวกนี้เองเนี่ยก็คือทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีขึ้น นี้ประโยชน์ที่เกิดจากการเปลี่ยนกระจกตานะคะ ก็คือว่าจากเดิมอย่างที่บอกไปว่ากระจกตาที่ขุ่น เมื่อเราเอากระจกตาที่ใสมาใส่ให้ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น
การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา แม้จะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่การดูแลหลังการผ่าตัด เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ